สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Nissan Teana นะครับ J32 นะครับ ลูกค้ามีดอกกุญแจที่ใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ แต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้ครับ ก็คือเวลาเสียบกุญแจเข้าไปในช่องสล็อตนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะครับ รถ ไม่มีอาการตอบสนองใดๆนะครับ แล้วก็คอพวงมาลัยก็ล็อกนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทแล้วไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์สตาร์ทเงียบนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ ผมได้ใช้เครื่องสแกนนะครับ ตรวจเช็คโค้ดในระบบนะครับ ก็เจอปัญหานะครับ เครื่องแจ้งว่า steering lock นะครับ ล็อกคอพวงมาลัยมีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คระบบอื่นนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ จะมาทดสอบให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อนะครับ หาสาเหตุนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทเงียบนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าใหม่นะครับแล้วมาประกอบอีกทีนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับ ทั้งกล่อง BCM ทั้งตัวล็อกคอไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบให้ใหม่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan Teana นะครับ J32 นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ แต่กดปุ่มสตาร์ทแล้วไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์ สตาร์ทเงียบนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082-616-6655 นะครับ บริการรื้อถอดซ่อมถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ อะไหล่เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ รีโมทใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ